สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ Weekly C ทรี ในตอนนี้ต้องบอกว่ามีเรื่องน่าเศร้าที่เกิดขึ้นกับการใช้อุปกรณ์ IT เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งเห็นแล้วก็รู้สึกสลดใจ จนไปถึงการสามารถเป็นอุทาหรณ์ให้กับเราหลายคนได้ด้วยว่าอย่าทำแบบนี้ค่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมาบนโซเชียลเน็ตเวิร์กอาจเรียกได้ว่ามีการใช้ Instagram แทนจดหมายลาตาย สาวจีนคนนี้โพสต์ภาพมุมสูงนั่งห้อยขาก่อนโดดจากห้องพักเพื่อประชดแฟนหนุ่มค่ะ ในประเทศไทยเองก็เคยมีกรณีคล้ายๆกัน เกิดจากอาการอกหัก โดยใช้วิธีถ่ายทอดสดคลิปผูกคอตายผ่าน Camfrog เราขอตั้งข้อสังเกต สาม เรื่องด้วยกันค่ะ ข้อที่ หนึ่ง มองในแง่ของผู้ใช้ เราเรียกร้องความสนใจจากคนรอบข้างผ่านจอ และคาดหวังให้คนกดไลค์ ข้อ สอง วิเคราะห์แบบมองในแง่ของผู้ชม กรณีอย่างการผูกคอตายสดผ่าน Camfrog ผู้ดูหลักร้อยบางส่วน ไม่เชื่อ บางส่วนสงสัยว่าจะทำจริงหรือเปล่า หรือเป็นการจัดฉาก จนข่าวในสื่อหลักออกมา แต่ในระหว่างการชมสดจะเป็นไปได้แค่ไหน ที่จะมีคนยื่นมือเข้าช่วยหรือแจ้งความ ข้อที่ สาม หลายครั้งค่ะ ที่ซีวิเคราะห์เหตุการณ์เหล่านี้ ไม่โทษความผิดไปที่เทคโนโลยีนะคะ แต่โทษวิธีการนำไปใช้ที่ผิด การยึดติดกับ IT จนเข้าขั้นหมกมุ่น ในช่วงสภาวะจิตใจอ่อนแอ อาจจะนำไปสู่การกระทำที่ขาดความยั้งคิดได้ อย่าลืมนะคะ เรามีจอเพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้น แต่คนเราไม่ได้เกิดมาพร้อมจอ ขอให้เราเป็นนายของมันค่ะ ช่วงนี้ติดตามข่าวสั้น ซี ทรี กันค่ะ กสทช.จี้มอก.คุมเข้มอุปกรณ์เสริมปลอมที่ไม่ได้มาตรฐาน ป้องกันเหตุมือถือช็อตผู้ใช้เสียชีวิตซ้ำรอย ยอดผู้ใช้มือถือในไทยแซงหน้าจำนวนประชากรถึง เก้าสิบสามจุดเจ็ด ล้านเลขหมาย ระวังลิงก์มัลแวร์บน Facebook อาศัยความอยากรู้ข่าวสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์แอบขโมยข้อมูลผู้ใช้ อี ยู เตรียมออกกฎสมาร์ทโฟนทุกยี่ห้อต้องใช้หัวชาร์จแบบเดียวกัน คาดเริ่มใช้จริงปี สองพันสิบเจ็ด Oppo เปิดตัวสมาร์ทโฟน ไฟว์ เซเว่น ชูจุดเด่นชาร์จเร็วขึ้น สี่ เท่า มีชิปกันไฟเกิน ส่วนกล้องหลัง สิบสาม ล้านแต่ใช้แอปเพิ่มเป็น ห้าสิบ ล้านพิกเซลได้ ขอย้ำคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเรื่องเทคโนโลยีนั้นจะอยู่ที่ตัวผู้ใช้ใช้ดีหรือใช้ไม่ดีอยู่ที่ตัวเราค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ